สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนถึงบทที่2นะครับในหน้าที่ 47 นะลูก 47 นะครับเรียนถึงเรื่องอาการเจ็บป่วยที่เราควรรู้นะครับนักเรียนนะ อาการเจ็บป่วยที่เราควรรู้เนี่ยนะครับมันเป็นอาการที่เจ็บป่วยเกิดจากตัวของเรานะครับเกิดกับตัวของเราดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้นะครับนักเรียนดูหนังสือตามคุณครูเลยนะหน้าที่ 48 ลูกนะครับหน้าที่ 48 เนี่ยนะครับเขาบอกถึง ลักษณะอาการนะครับเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับกับตัวของตนเองเนี่ยนะตัวของนักเรียนเองนะครับนะอาการเจ็บป่วยนะครับเกิดจาก การที่ร่างกายนะครับได้รับเชื้อโรคเข้าไปลูกนะร่างกายทำงานผิดปกติรวมถึงการเจ็บป่วยจากการประสบอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งร่างกายนะครับจะแสดงอาการเจ็บป่วยต่างๆเช่นมีไข้ลูกปวดศีรษะปวดท้องอาเจียนฟกช้ำนะครับ เมื่อเราเนี่ยนะเป็นโรคหรือได้รับบาดเจ็บจะทำให้ร่างกาย เกิดผลเสียตามมานะครับมากมายเช่นร่างกายอ่อนแอลงนะครับ เล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆไม่ได้นะ เสียค่ารักษาพยาบาลในการรักษานะครับนะเราจึงควรรู้นะครับจากการอาการเจ็บป่วยต่างๆเพื่อที่จะได้รู้วิธีดูแลตนเองเมื่อเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นนะ เราต้องรู้อาการนะครับ แล้วเราก็ต้องรู้จักดูการดูแลตนเองด้วยว่าเราควรทำอย่างไรนะลูกนะ ครับก็จะบอกต่อว่าสิ่งแรกที่เราต้องทราบคือลักษณะอาการเจ็บป่วยนั้นนะครับลักษณะอาการเจ็บป่วยนั้นเป็นอย่างไรนะเกิดขึ้นตรงอวัยวะใดนะของร่างกายและสามารถบอกอาการเหล่านั้นให้กับคุณครูพ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ฟังได้นะครับถูกต้อง นะครับหน้าต่อมานะครับหน้าที่49นะลูกนะ ลักษณะอาการเจ็บป่วยนะลูกนะลักษณะอาการเจ็บป่วยเนี่ยนะครับตัวร้อนมีไข้นะครับอาการของการตัวร้อนมีไข้ก็คือ มีผิวหนังนะครับที่มีความร้อนสูงกว่าปกตินะโดยเฉพาะในช่องปากใต้รักแร้ข้อพับต่างๆและหน้าผากนะลูกนะจะมีความร้อนมากกว่าปกติแสดงว่าเราเริ่มมีไข้แล้วนะลูกนะ2เวียนหัวนะครับ ลักษณะอาการของการปวดหัวหรือวิงเวียนเนี่ยนะเวียนหัวเนี่ยนะครับนะคือ1ปวดบริเวณหัวนะรู้สึกเหมือนกับว่ารอบๆตัวเราเนี่ยหมุนได้นะถ้าเรารู้สึกแบบมีอาการแบบนี้นะครับแสดงว่าเราอะเริ่มปวดหัวแล้ววิงเวียนแล้วนะครับนะ ต่อไปมีน้ำมูกนะครับมีน้ำมูกเป็นอะไรลูกเป็น เป็นอาการแรกของอาการอะไรลูกหวัดใช่ไหมนะอาการแรกของการหวัดเนาะนะครับมีน้ำมูกไหลใสๆไหลออกมาจากทางจมูกนะครับจนบางครั้งเนี่ยนะทำให้รู้สึกว่าคัดจมูกนะหายใจไม่ออกนะครับแสดงว่าถ้าเราหายใจไม่ออกหรือคัดจมูกเนี่ยหรือมีน้ำใสๆออกมาจากช่องจมูกเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มมีน้ำมูกแล้วนะเริ่มอาการแรกของการเป็นหวัดแล้วนะครับนะอาการต่อมานะครับลูกคืออาการท้องเสีย อาการท้องเสียนะครับคือถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งต่อวันอาจมีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะครับถ้ารู้สึกว่ามีการถ่ายเหลวนะครับ3ครั้งต่อวันเนี่ยนะแล้วก็รู้สึกการปวดท้องเนี่ยแสดงว่าเป็นอาการของการท้องเสียนะลูกนะ ต่อไปอาการที่5นะครับคือปวดท้องลูก ปวดท้องนะครับนะ แน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อ มีลมในท้อง นะ2เนี่ยปวดท้องส่วนบนตรงใต้ลิ้นปี่หรือ ตรงใต้ชายโครงด้านซ้าย นะอาการของการปวดท้องนะครับนะเราไม่รู้สาเหตุมันเกิดมาจากอะไรนะเมื่อเรียนปวดท้องนะครับรีบบอกคุณครูทันทีนะลูกนะ ต่อไป5 6เนาะอาการฟกช้ำลูกเห็นไหมอาการฟกช้ำนะครับบริเวณผิวหนังนะครับมีรอยช้ำ สีผิวคล้ำกว่าบริเวณอื่นนะครับ มีสีแดงหรือสีอมม่วง นะหรือสีม่วงหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับนี่คืออาการฟกช้ำเกิดจากอะไรลูกการฟกช้ำเนี่ยเกิดจากการโดนกระแทกนะการกระทบสะเทือนแล้วก็ กล้ามเนื้อด้านในนะครับ กล้ามเนื้อด้านในเกิดการบาดแผลด้านในเนาะ นะครับ ต่อไปผื่นคัน นะครับผื่นคันนะครับมีเม็ดสีแดงๆเล็กๆนะครับขึ้นบริเวณผิวหนัง นะและมีอาการคันแสดงว่าเราเป็นอาการของการผื่นคันนะนักเรียนนะครับเห็นไหมครับตัวอย่างที่ครูยกมาให้นี้นะคือลักษณะการเจ็บป่วยนะที่เราพบบ่อยๆสำหรับพวกเราเนาะนะอาการป่วยต่างๆนะครับนะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราทำให้รู้ว่าเราเป็นโรคอะไร เราจึงสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองหรือ ผู้ปกครองได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งโรคที่พบบ่อยในวัยนักเรียนนะครับเช่นไข้หวัด ไข้หวัดเป็นยังไงลูกนะโรคที่พบบ่อยในโรงเรียนไข้หวัดเนี่ยเป็นประจำ เขาบอกว่าอาการของไข้หวัดคือ 1 ตัวร้อน 2 มีไข้ 3 มีน้ำมูกไหล 4 ปวดหัวเวียนหัวนะอันนี้คืออาการของการเป็นหวัดลูกนะอาการเป็นหวัด 2 ไข้หวัดใหญ่นะหนักขึ้นมาหน่อยไข้หวัดใหญ่นี้นะครับก็คือมีตัวร้อนมีไข้ปวดหัว ปวดมึนตามตัวปวดเมื่อยตามตัวนะ โทษทีปวดเมื่อยตามตัวนะครับอาการนี้นะครับก็ เป็นอาการของ ไข้หวัดใหญ่นะลูกนะ ท้องเสียนะครับก็คือถ่ายเหลวมากกว่า3ครั้งนะครับแล้วก็ปวดท้องนะต่อวันนะลูกนะ นะครับนะต่อไปนะกระเพาะอาหารอักเสบลูกก็คือกระเพาะของเรานั่นเองนะครับนะ ปวดท้องนะครับส่วนบนบริเวณใต้หน้าอกนะครับชายซี่โครงด้านซ้ายนะชายซี่โครงข้างด้านซ้าย ขณะหิวจัดหรืออิ่มจัดนะครับแสดงว่าเรามีอาการของกระเพาะอักเสบแล้วถ้าเรากินอิ่มเกินไปนะครับหรือปล่อยให้หิวเกินไปเนี่ยนะครับ จะเจ็บซี่โครงนะจะเจ็บไม่ได้เจ็บซี่โครงเขาเรียกว่าเจ็บท้องแต่ใต้ซี่โครงนะครับชายโครงข้างซ้ายนะชายโครงข้างซ้ายตรงนี้นะบริเวณนี้นะถ้าเราเจ็บบริเวณนี้นะครับแสดงว่าเราเนี่ยนะเป็นโรคกระเพาะอักเสบแล้วนะลูกนะต้องรีบแจ้งผู้ปกครองทันทีนะจะไปภูมิแพ้ลูก โรคภูมิแพ้นักเรียนเพราะภูมิแพ้เนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยสำหรับนักเรียนเนาะเพราะภูมิต้านทานยังต่ำนะครับภูมิแพ้นะครับก็มีผื่นคันบริเวณผิวหนังลูกคัน หรือมีน้ำมูกไหลนะครับหรือเกิดอาการบวมบริเวณใบหน้า แขนขานะครับถ้ามีอาการบวมผื่นคันขึ้นนะครับแสดงว่าเราเกิดจากอาการภูมิแพ้ลูกนะไม่ต้องตกใจนะครับ ต่อไปโรคอีสุกอีใส นะครับโรคอีสุกอีใสโรคอีสุกอีใสนะครับคือมีไข้คล้ายไข้หวัดลูก มีเม็ดสีแดงขึ้นบริเวณตัวนะครับจากนั้นกลายเป็นตุ่มใสๆคัน ใน ระยะ ต่อมานะครับตุ่มจะกลายเป็น สะเก็ดแผล นะ เนี่ยนะครับคืออีสุกอีใสนะครับโรคที่เราเนี่ยเป็นบ่อยในเด็กๆในช่วงเด็กๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะที่ครูยกตัวอย่างมานี่นะครับนะ อันนี้เนาะพอเข้าใจอาการนะครับแล้วก็ รู้ถึงโรคที่เราจะเป็นประจำ นะครับนะคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราก็ เจอต่อไปนะครับ นะคราวนี้เรารู้แล้วอาการของโรคลักษณะอาการนะโรคเป็นอย่างไรนะครับนะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะครับทำแบบฝึกหัดหน้าที่21ลูก หน้าที่20ยังไม่ต้องทำนะครับหน้าที่20ไม่ต้องทำนะเพราะเราบันทึกไม่ได้หรอกเนาะบันทึกไม่ได้เราเพราะเราเขียนไม่ค่อยเป็นเนาะนะครับเขียนไม่ค่อยเป็น นักเรียน หน้าที่20เนี่ยเขาบอกว่านะ ดูภาพแล้วโยงเส้นอาการเจ็บป่วย และลักษณะของโรคนะครับนักเรียนดูอาการเจ็บป่วยลักษณะของโรคนะแล้วก็โยงมาให้ถูกต้อง นะครับเนี่ยนะอาการหนึ่งมีจุดแดง และคันที่ผิวหนังคือตรงไหนนะนักเรียนทำเองนะมีจุดแดงขึ้นผิวหนังโยงไปนะสองถ่ายเหลวหลายครั้งต่อวันถ่ายเหลววันไหนนะโยงไปนะครับสามไอจามมีน้ำมูก อันไหนนะโยงไปไอจามมีน้ำมูกนะสี่ผิวหนังมีความร้อนอันไหนโยงไปนะครับ ลักษณะอาการ หนึ่งท้องเสียอันไหนท้องเสียโยง นะครับมีไข้อันไหนมีไข้โยงดูรูปนะโยงไปที่รูปนะลูกนะ ภูมิแพ้ผื่นคันนะครับโยงไปที่ภูมิแพ้ผื่นคันนะครับโยงไป ตัวร้อนมีไข้นะครับตัวร้อนมีไข้อันไหนครับนักเรียนโยงไปที่ตัวร้อนมีไข้ นะครับ โอเคเนาะนะครับในชั่วโมงนี้วันนี้นะครับนะก็เราก็มาเรียนรู้เรื่องโรคที่ควรรู้กันเนาะแล้วก็ลักษณะอาการที่เกิดขึ้นนะครับกับอาการเจ็บป่วยของนักเรียนต่างๆนะครับนะเดี๋ยวถ้าเปิดเรียนมาอย่างไรนะครับคุณครูก็จะทบทวนให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้นะครับก็ครูนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ